ตอนนี้มีเยอะแยะไปหมดเลย RMF กองทุนสำรองเลี้ยงชีพประกันบำนาญแต่เราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเหมาะกับเราจริงๆยังไงโค้ชลองแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะ
อีกหนึ่งคำถามที่ดีครับ ไม่แน่ใจว่าเคยคิดกันหรือเปล่าว่าถ้าเราจะเกษียณเนี่ยเราควรจะมีทั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ RMF รวมถึงประกันบำนาญหรือเปล่า หรือว่าตัวไหนมันเหมาะกับเรามากที่สุด ใครได้มีคำถามแบบนี้ดูคลิปนี้ครับ ได้รู้คำตอบอย่างแน่นอน Krungsri The COACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ ต้อนรับกันเลยครับกับโค้ชโตโต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าเรื่องกันเลยฮะควรจะมีครบทั้ง3แล้วไหมครับ หรือว่าตัวไหนดีตัวไหนเหมาะกับเราอะไรยังไงดีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไหวเนี่ยก็ควรมีครบทั้ง3อย่างเลยแต่ถ้าไม่ไหวเนี่ยก็ต้องเลือกดูครับว่าแบบไหนที่เหมาะสมกับเราที่สุดครับ
เริ่มกันที่ตัวแรกกันเลย กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยก็ถือเป็นสวัสดิการอย่างหนึ่งเลยนะครับวัตถุประสงค์เนี่ยเขาต้องการให้มนุษย์เงินเดือนแบบเราเนี่ยนะครับมีเงินเก็บใช้ตอนเกษียณ มันก็จะมาจาก2ส่วนครับแบม
ครับ
ส่วนที่1คือส่วนของเราเองเรียกว่าเงินสะสม
เงินสะสม
เราเนี่ยสามารถเลือกสะสมได้เลยนะตั้งแต่2ถึง 15% ของเงินเดือน
ครับ ก็คือจะตัดออกไปจากเงินเดือนของเรา
ใช่ครับ
โอเคอันนี้คือส่วนแรก
ส่วนที่2ครับเขาเรียกว่าเป็นส่วนของนายจ้าง เรียกว่าเงินสมทบตามกฎหมายเนี่ยนายจ้างเนี่ยก็สามารถส่งเงินสมทบนะ
ครับ
เข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้เลยครับตั้งแต่2ถึง 15% ในบางที่ครับยิ่งเราทำงานกับบริษัทนานขึ้นเขาก็จะส่งเงินสมทบให้เราเปอร์เซ็นต์ยิ่งสูงขึ้นอีกครับ
แล้วทีนี้เราควรจะส่งเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเท่าไหร่ดีฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ส่งเงินสะสมมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เลยแต่ในบางกรณีครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน
ครับ
ก็อาจจะต้องดูค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนประกอบไปด้วยเลยครับ
บางคนอาจจะค่าใช้จ่ายยังเยอะอยู่รายได้ที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเริ่มต้นที่ยังไม่ได้เยอะมาก
ใช่
แล้วค่อยปรับเปลี่ยนกันไปได้
ใช่ครับ
โอเคครับมาถึงข้อดีของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมีข้อดีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกเลยนะครับช่วยให้เราเนี่ยออมเงินแบบอัตโนมัติเลยเงินเดือนออกปุ๊บก็ส่งเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเลยส่วนข้อที่2ครับมีคนช่วยเราออมเงินด้วยก็คือเราเนี่ยสะสมเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
นายจ้างก็มาช่วยเราออมครับส่งเงินสมทบเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ
ครับ เยี่ยมเลยทีนี้หลายๆคนอาจจะอยากทราบแล้วว่าแล้วเหมาะกับใครครับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
คนที่ต้องการออมเงินเกษียณอย่างเป็นระบบครับเงินเดือนออกปุ๊บก็ส่งเงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเลย
เนาะก็เป็นระบบแบบนี้ทุกๆเดือนเลยนะฮะอันนี้คือใน
ใช่ครับ
part ของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพต่อที่ตัวที่2ฮะ RMF
RMF เนี่ยเป็นกองทุนรวมที่เน้นให้ผู้ลงทุนเนี่ยเก็บเงินเกษียณในระยะยาวครับ เงื่อนไขของ RMF นะก็คือ1เลยต้องลงทุนมาไม่น้อยกว่า5ปีนะครับนับตั้งแต่วันที่เริ่มลงทุนครั้งแรก
ครับ ครับ ครับ
และเราเนี่ยสามารถขายกองทุน RMF ได้ก็ต่อเมื่อเราอายุครบ55ปีบริบูรณ์ครับ
เงื่อนไข2ข้อนี้สำคัญมากๆนะ
ใช่ครับที่สำคัญเนี่ยต้องลงทุนต่อเนื่องทุกปีเลยนะครับหรืออย่างน้อยปีเว้นปีก็ได้
ครับ ต้องลงทุนต่อเนื่อง อย่างน้อยๆปีเว้นปี
ใช่ครับ
โอเคครับข้อดีล่ะครับ
เราสามารถบริหารพอร์ตการลงทุนได้เองเลือกกองทุน RMF ตามระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้
อือฮึ
และที่สำคัญครับก็สามารถสับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนได้อยู่ตลอดเวลาเลยครับ
อือฮึอันนี้แล้วแต่เราเลย
ใช่
โอเคงั้นเราไปกันต่อเลยนะฮะตัวที่3นั่นก็คือประกันบำนาญครับ
สำหรับประกันบำนาญนะครับก็จะมีประโยชน์อยู่2ด้าน
อือฮึ
ด้านแรกเลยครับคือมีเงินให้เราใช้หลังเกษียณทุกๆปีเลย
อือฮึ
ส่วนด้านที่2ครับกรณีที่เราเสียชีวิตเนาะไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อนเกษียณหรือว่าหลังเกษียณเนี่ยก็จะมีเงินก้อนให้กับคนข้างหลังของเราครับ
โอ้ดีมากเลยนะฮะอยากให้โค้ชยกตัวอย่างรูปแบบของประกันบำนาญให้ได้ฟังได้ไหมฮะ
ประกันบำนาญเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการชำระเบี้ยประกันนะครับ
อือฮึ
เราสามารถเลือกชำระเบี้ยประกันได้ทั้งแบบ1ปี5ปี10ปีหรือว่าจะชำระแบบไปเรื่อยๆจนถึงตอนที่เราเกษียณก็ได้
อือฮึ
ถ้าเราเลือกแบบชำระเบี้ยประกันสั้นๆเบี้ยประกันก็อาจจะก้อนใหญ่หน่อยแต่ถ้าเรามองว่าเอ้ยอยากที่จะชำระเบี้ยประกันให้เบาลงเราก็สามารถเลือกชำระเบี้ยประกันแบบชำระไปเรื่อยๆจนถึงที่เราเกษียณก็ได้ครับ
อืม แล้วข้อดีของประกันบำนาญคืออะไรครับ
ข้อดีของประกันบำนาญนะ1เลยครับมีเงินให้เราใช้ทุกปีหลังเกษียณจนกว่าที่เราจะเสียชีวิต
อือฮึ
ข้อที่2ครับไม่ว่าเราจะเสียชีวิตนะทั้งก่อนเกษียณหรือหลังเกษียณก็จะมีเงินก้อนเนี่ยส่งไปให้กับคนที่เรารักด้วยครับ
เยี่ยมเลยฮะแล้วตัวนี้เหมาะกับใครที่สุดครับ
คนทุกอาชีพเลยนะครับที่อยากมีเงินใช้หลังเกษียณพร้อมไปกับมีหลักประกันให้กับคนที่เรารักเมื่อเราเสียชีวิตครับอีกข้อหนึ่งสำหรับคนที่มีคุณปู่คุณย่าในครอบครัวที่อายุยืนเนาะ
อือฮึ ครับ
เราเองเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอายุยืนด้วยเหมือนกัน
อือฮึ อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อประกันบำนาญเนี่ยแบบนี้จะยิ่งคุ้มมากๆเลยครับ
โอเคอ่ะหลายๆคนได้ฟังไปแล้วรู้สึกตาประกายแล้วก็เห็นภาพมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวให้โค้ชสรุปกันอีกทีว่าตัวไหนเหมาะกับใครบ้างกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ RMF รวมถึงประกันบำนาญครับ
โอเคกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับจะเหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยมีวินัยในการเก็บเงินเกษียณ
อือฮึ
แล้วอยากเก็บเงินเกษียณแบบอัตโนมัติ
อืม
โดยที่ข้อดีก็คือมีบริษัทช่วยส่งเงินสมทบมาให้
อืม
ส่วนกองทุน RMF เนี่ย
ครับ
เหมาะสำหรับคนที่มีวินัยในการเก็บเงิน
ครับ
นะครับอยากบริหารพอร์ตการลงทุนด้วยตัวเองเพื่อสร้างโอกาสที่ได้รับผลตอบแทนที่ดียิ่งขึ้นครับ
อืม ครับ
ส่วนประกันบำนาญเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่อยากมีเงินใช้หลังเกษียณไปจนกว่าเมื่อเราเสียชีวิตควบคู่ไปกับมีเงินก้อนให้กับคนที่เรารักเมื่อเราเสียชีวิตด้วยครับ
ครับ ทราบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะกับข้อดีแล้วก็เหมาะกับใครบ้างแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับถ้ามีกำลังนะจับทั้ง3ตัวเลยดีที่สุดเพราะว่าทั้ง3ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับวันนี้เคลียร์คัดมากๆต้องขอขอบคุณโค้ชโตโต้มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ อ่ะใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วย กดกระดิ่งกันด้วยนะฮะกับรายการ Krungsri The COACH คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ครับเพราะจะมีโค้ชผลัดเปลี่ยนแบบนี้มาไขข้อสงสัย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการเงินเลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยครับกับ KrungsriSimple ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ Clubhouse กันด้วยครับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับกับประเด็นไหนแล้วก็โค้ชท่านไหนวันนี้แบมกับโค้ชโตโต้ไปก่อนครับสวัสดีครับ